อ้าววันนี้ก็มีโอกาสได้เข้ามาตลาดคุณนายนะครับ นี่ตลาดคุณนายตอนสักห้าโมงเช้านะครับ มีไก่ทอดมี โอ้มีเยอะนะครับ แต่เขาจะบูมตอนเย็นๆเนาะอันนี้ตอนกลางวันอยู่ยังเงียบๆอยู่ ตลาดคุณนายนะครับ เขากำลังจัดของกันนะครับ นี่ตลาดคุณนายนะผู้ชมตลาดสองนะครับเป็นช่วงห้าโมงเช้าเนาะแล้วเงียบนะครับ เงียบมากเลย ต้องรอตอนเย็นอยู่
อ่าซื้อเลยครับ
<laughs> อันนี้แม่ง้อแม่ง้อแปดบัณฑิตแปดบัณฑิตหมายความว่าส่งลูกเรียนจบมหาลัยแปดคน <laughs> แต่ละคนจะทำงานดีๆทั้งนั้นนะเนาะโอ้โห มันก็ไม่มีใครต่อป้าละคือถ้าถ้าหมดจากป้าก็ไม่มีแล้วครับเพราะลูกๆนั้นเป็นใหญ่เป็นโตกันหมดแล้วก็คงไม่มาทำนะครับท่านผู้ชม
ไม่มีต่อ ไม่มี
ก็มาช่วยกันอุดหนุนได้นะก่อนที่ป้าจะวางมือนะครับ ปลาทอด ไก่สับนะครับ กับร้านป้าง้อเนาะ นี่
ทำงานกันมา
เท่าไหร่แล้วปีนี้เท่าไหร่แล้วป้า
ย่างเจ็ดสิบ
โอ้โหย่างเจ็ดสิบหกหาเงินเข้าบ้านได้วันละพันนะผู้ชมโอ้โห
มีที่ไหนวะ
<laughs> โอ้ก็คือลูกหลานไม่อยากให้มาทำแล้วเนาะแต่เราอยากมา
เขาไม่ทำเรามาเอง
มัน มันเหงามันเหงาก็ต้องมาเนาะ
อยู่บ้านนะเบื่อ
น่าเห็นไหมผู้ชมคนเคยทำนะ
เออเราก็อยู่บ้านนะเดี๋ยวเป็นง่อยเป็นอะไรไปเลยนะ
อืม
เรามานี่เรายังได้เดินนู่นเดินนี่คุยคนนู่นนี่
อ่ามาอุดหนุนป้าง้อได้นะครับ ที่ร้าน ไก่ทอดเนาะตลาดคุณนายนะครับตลาดสองครับขายดีครับขายดีอ่า
จ้าขอบใจมากเลย
มันจะเงียบหน่อยนะช่วงเช้านะครับท่านผู้ชม <coughs> ผมต้องมาช่วงเย็นความจริงอะนะครับ ต้องมาช่วงเย็นนะครับอันนี้มันช่วงเช้าอันนี้ก็เป็นร้านประจำผมเลยผมจะมาซื้อข้าวเปล่าที่นี่นะ ร้านเจ๊เพชรข้าวเหนียวนึ่งนะครับผมมาที่นี่ประจำอ่ะอันนี้ยังจัดของอยู่เนาะ
จ้า
เย็นๆของจะมีของเยอะนะ
ตอนเย็นมีของครบเลยค่ะแต่ตอนนี้ก็มีครบนะคะขนมดูได้เลย
อืมเดี๋ยว อืม เดี๋ยวเราค่อยมาตอนเย็นๆนะครับ
มาตลาดสองนะคะ
อันนี้ ไก่ย่างครับรุ่นน่าจะเป็นรุ่นสองรุ่นสามแล้วนะครับอันนี้ คือผมมาเช้าไปหน่อยนะผู้ชมถ้ามาเย็นนี่คนจะเยอะมากนะ อันนี้เจ้าเก่าเลยนะโอ้โหดั้งเดิมเลยนะร้าน ร้านเฮียน้อยเป็ดพะโล้นะใครต้องรู้จัก สมัยก่อนเขาเข็นรถเข้ามาผมจำได้นะตอนผมเด็กๆอ่ะ ก็ยังคงสเต็ปเดิมนะครับตำนานเนาะไก่เอ้ยไม่ใช่เป็ดนะผู้ชม
เมื่อไหร่จะเหมาไปสักทีก็ไม่รู้
เป็ดย่างหมูกรอบนะครับแล้วก็ พะโล้ เต้าหู้ถั่วนะครับ มาอุดหนุนก็ได้นะผู้ชมนะอุดหนุนก็ได้เช้านี้มันจะเงียบหน่อยนะครับโอเค
ใช่เพราะว่ามันเป็นตลาด
อืมเป็นตลาดเย็นนะครับยาวไปเป็นร้านผักร้านอะไรนะแต่ตอนนี้ผมมีนัดกับร้านอยู่ร้านหนึ่งนะครับเดี๋ยวผม
ให้หน่อยนะคะต้มยำนำเสนอร้านต้มยำ
ผมไปร้านนี้หน่อย มีร้านนะครับ นี่ก็ร้านใหม่เนาะร้านมาจำลองอ่าขายต้มยำต้มแซ่บ
ต้มยำปลาต้มยำหมูแกงหน่อไม้
นะข้าวเปล่านะครับ นี่ก็กระเทียมอ่า
อันนี้หอมกระเทียม
เรามาเช้าไปท่านผู้ชมเพราะว่าเป็นตลาดเย็นไง เพราะเอิญผมมีนัดกับร้านแอ๋วพาณิชย์ท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูร้านแอ๋วพาณิชย์กัน ร้านนี้ก็เปิดมานานมากกว่าสามสิบปีนะครับย้ายมาจากตลาดหนึ่ง แล้วก็ มา อยู่ตลาดคุณนายนะครับสำหรับร้านแอ๋วพาณิชย์นะครับ ส่วนนี้เป็นร้านอัตพลนะครับ เดี๋ยวเราไปดูร้านแอลพาณิชย์ นี่ร้านแอลพาณิชย์ครับซึ่งรู้จักกันมานานแล้วนะครับท่านผู้ชมนะขายของเบตเตอร์เลตขายของแบบ แบบเนี้ยนะฮะแอลพาณิชย์ซึ่งตอนเนี้ย มันคือชื่อเจ๊เขาอายุเจ็ดสิบกว่าครับเขากำลังเลิกกิจการครับเขาก็เลย ขายสินค้าราคาทุนอ่า เข้ามาได้นะเขาขายสินค้าราคาทุนนะครับทางเข้าทางนี้
คนนี้ลงคลิปหน่อยนี่เนี่ยเนี่ย
อ๋อ <laughs> อันนี้ลูกน้องเขานะ
ไอ้ดอกสโหนมาขายนะ
ดอกสโหน ดอกสโหนขายด้วย
โฆษณา
ครับครับ
นี่จะสอนวิธีกินให้นี่พอดองกันเข้ามาจากบ้านโคก
อ๋อครับ
สวนชาวบ้านเลย นี่แต่เวลานั่นนะโอต้องให้มัน งอมๆนะ
อ๋อให้มันงอมก่อน
มันจะหอมจะอร่อย
ครับ ครับ
ถ้าพูดถึงว่าถ้าอย่างนี้ตอนแรกเราไม่รู้เนาะเรากินยังบอกเอ้ยอะไรวะเอากล้วยผลฝาดมาให้กินว่าโอ้โหพอไอคนนั้นกินเป็นตะโจ้อะโอ้โหสอนบอกเจ๊ต้องกินงอมๆโอ้โหอร่อยอร่อยก็กล้วยไข่อีก
มันเฟื่อน อ๋อ อ๋อ ครับ อันนี้
ต้องต้องให้งอมๆอย่างนี้
วันนี้ก็มาหาเจ๊ตาเจ๊ตาบอกจะเอากล้วยมาให้ผมอ่าผมก็มาดูครับนี่กล้วยครับกล้วยกล้วยน้ำว้า
ไม่จะไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่
คุยในวิดีโอ
อ้าว
กล้วยไข่กล้วยกล้วยน้ำว้าเนาะ
ธรรมดาเนี่ยมัน
<laughs> ไม่ได้ไม่ได้ลงช่องใหญ่ครับลงช่องผมเองอันนี้ไม่มีปัญหา
ไม่ใช่ไม่ใช่จะจะให้สอนทำแก๊บหน่อยเพราะเวลาจะสั่งอะสั่งไม่เป็น
อ๋อ โอเควันนี้ก็
สอนไอ้หมูมาดูเลยมึงจะได้สั่งอะไรกินเป็นเออมาดูด้วยกันไม่โอ้กูไม่เอาอะ มาดูด้วยกันเลย สอนทีเดียว
โอเคนะผู้ชมผมก็มารับกล้วยจากเจ๊ตาเนาะเจ๊ตาให้
นี่แต่ให้งอมๆนะ
งอมอร่อยอร่อยเดี๋ยวผมทำธุระก่อนนะครับท่านผู้ชมนะ
ก่อนไม่กินไม่เป็นอะพอกินเป็น
แล้วเดี๋ยว
หัวแต่ก่อน
ผม จะถ่ายคลิปลงเรื่อยๆนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับกับร้าน
เออเปรี้ยวๆปาก
เจ๊แอ๋ว
แต่ก็ไม่บอกเรานะว่าต้องให้งอมๆ
พาณิชย์นะครับลาไปก่อนนะครับท่านผู้ชมนะฮะแล้วเจอกันนะครับบายครับ